โซริว ซึซึเมะ เร็วเข้า มะ เหมยหลิง รอด้วย เร็วเข้า เธอสองคนนี่ช้าจริงๆ วันต่อมา เหมยหลิงขอให้พวกเราพาเธอไปเที่ยวชมอาซากุสะ เธอ เธอไวจริงๆ ฉันตามไม่ทัน ชิ มาเถอะ ฉันไม่รู้เลยว่าเหมยหลิงจะแข็งแรงขนาดนี้ โซริวขอให้ฉันช่วยดูแลเหมยหลิง ฉันรู้สึกกดดันมากเพราะเธอเป็นถึงลูกสาวของหัวหน้ามาเฟีย <laughs> เธอกลัวฉันเพราะว่าพ่อของฉันเป็นหัวหน้ามาเฟียเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เรียกฉันว่าเหมยหลิงเถอะ พวกเราอายุไล่ๆกัน เราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ มะ เหมยหลิง นั่นแหละ แล้วฉันเรียกเธอว่าซึซึเมะได้ใช่ไหม นะ แน่นอนค่ะ ขอบใจนะซึซึเมะ ฉันหันไปมองท่าทีของโซริวก่อนจะเรียกเธอด้วยชื่อ แล้วเหมยหลิงก็ยิ้มอย่างดีอกดีใจ เธอดูธรรมดามากเมื่อเทียบกับการเป็นลูกสาวของหัวหน้ามาเฟีย สองคนนี้ดูคล้ายๆกันนะ หรอ ฉันว่าพวกเธอสูงเท่ากัน นี่ เหมยหลิงเป็นถึงลูกสาวของไซมอนหลี่ อย่าเอาเธอไปเทียบกับยายผู้หญิงนั่นนะ พวกเธอดูเหมือนลูกหมาเลย เพราะเธอเป็นแม่บ้าน ฉันว่าเธอจะต้องดูแลเหมยหลิงได้เป็นอย่างดีแน่ๆ แล้วเหมยหลิงจะนอนที่ไหนล่ะ ห้องของฉันที่โรงแรมนี้แหละ ไม่ใช่ที่ห้องสวีทของแขก วี ไอ พี เหรอคะ เพนท์เฮาส์มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโรงแรม ให้เธอพักอยู่ที่นี่ดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นเราสามคนก็จะได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม เรานอนเตียงเดียวกันได้หรือเปล่า เอ่อ ไม่น่าจะได้นะคะ ฉันจะกลับคอนโด ส่วนเธอพักที่นี่ได้ตามสบายนะ เอ๊ะ โซริวมีที่พักในญี่ปุ่นด้วยเหรอ ฉันจะพาไปดูห้องพักนะ ฉันว่าคุณคงเหนื่อยจากการเดินทาง เข้านอนเร็วหน่อยก็ดีนะคะ หา แต่ฉันยังมีแรงเหลืออีกเยอะเลยนี่ เธอช่วยพาฉันเดินเที่ยวรอบๆโรงแรมหน่อยได้ไหม คะ ตอนนี้เลยเหรอ เหมยหลิงจูงมือของฉันเอาไว้ ในขณะที่ฉันพาเธอเที่ยวชมรอบๆโรงแรม เทรสเปซ เป็นโรงแรมและคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีชั้นใต้ดิน เจ็ด ชั้น และชั้นที่อยู่สูงขึ้นมาอีก ห้าสิบสอง ชั้น มีพิพิธภัณฑ์ ศิลปะ โรงหนัง และห้องจัดเลี้ยง มีห้างอยู่ที่ชั้นนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณสามารถหาซื้อของฝากจากญี่ปุ่นได้ที่นี่ และไฮไลท์ของโรงแรมนี้ก็คือ ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้น สามสิบ ว้าว ที่นี่คือคาสิโนที่คนเขาพูดถึงกันสินะ เราเล่นอะไรได้บ้าง เอ่อ รูเล็ต สล็อต บาคาร่า เกมทั่วๆไปทั้งหมดนะคะ คุณพอจะรู้วิธีเล่นหรือเปล่าคะ อืม พ่อพาฉันไปคาสิโนที่มาเก๊าบ่อยกว่าที่พวกเด็กๆได้ไปสวนสนุกอีก ฟังดูสมกับที่เป็นมาเฟียจริงๆ ไปคาสิโนบ่อยกว่าสวนสนุกสินะ <sighs> สนุกมากเลย ขอบคุณที่พาไปเที่ยวนะ หลังจากที่เราเที่ยวชมรอบๆโรงแรมเสร็จ เราก็กลับมาที่ห้องของโซริว ฉันดีใจที่คุณชอบค่ะ <laughs> ฉันรอที่จะได้ไปเที่ยวในเมืองกับเธอพรุ่งนี้ไม่ไหวเลยล่ะ อะไรนะคะ เที่ยวในเมืองอีกเหรอ ฉันนึกว่าคุณมาที่นี่เพราะมีเรื่องเร่งด่วน เหมยหลิง อย่าลืมเหตุผลที่เธอมาที่นี่สิ เราได้ยินเสียงของโซริวดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของห้อง เธอมาที่นี่เพื่อหาคู่หมั้นใช่ไหม ฉันจัดเตรียมรายชื่อผู้มีอิทธิพลในธุรกิจมืดของญี่ปุ่นไว้ให้แล้ว พ่อของเธอมอบหมายงานนี้ให้ฉัน แต่ว่า อ๋อ เหมยหลิงมาที่นี่เพื่อดูตัวนี่เอง เข้าใจแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยขอฉันได้สนุกสักวันนะ นะ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ เย้ เข้าใจแล้วนะ ยายผู้หญิง เอ๊ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงาน ลาหยุดสิ แต่ถ้าฉันลาหยุด คนอื่นๆก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะคะ งานของเธอมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ดูไม่ค่อยเสมือนเลย โซริวโทรหาคุณเคนซากิเพื่อจัดการเรื่องวันลาหยุดของฉันก่อนจะกลับบ้านไป ซูซูเมะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกค่ะ โซริวเขาชอบเจ้ากี้เจ้าการมากไปหน่อยนะ ฉันว่าเขาน่ากลัว เขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละ คุณรู้จักเขามานานแล้วเหรอคะ ปู่ของโซริวเป็นหัวหน้าคนก่อนของ Ice Dragon น่ะ เราก็เลยได้เจอกันบ่อยๆ ว้าว ถ้าอย่างนั้นโซริวก็มีสายเลือดของมาเฟียแท้ๆเลยนะสิ แต่ว่านะ เอสึเกะน่ะ หล่อมากเลย ตอนที่โซริวเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียน ฉันก็สงสัยว่าเขาจะเป็นคนยังไงนะ สองคนนั้นเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเหรอคะ ใช่แล้ว พวกเขาเรียนอยู่โรงเรียนประจำที่อังกฤษด้วยกันน่ะ ว้าว พวกเขาเรียนในโรงเรียนที่อังกฤษเลยเหรอ ฉันเองก็หวังว่าเราสองคนจะเป็นเพื่อนกันได้เหมือนพวกเขานะ เธอไม่ต้องเกรงหรือพูดจาสุภาพเวลาอยู่กับฉันหรอก โอเค ฉันทำตัวสบายๆ แล้วเหมยหลิงก็ยิ้มอย่างดีใจให้กับฉันทันที ฉันน่าจะเข้ากับเธอได้ดีนะ เราพูดคุยกันจนดึก แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกสนิทสนมกับเธอมากขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ฉันไม่มีปัญหาเรื่องที่ต้องมาอาซากุสะอีกหรอก กรี๊ด นั่นใช่รูปปั้นไดจินกับฟูจินที่มีชื่อเสียงใช่ไหม เอออืม นี่ ฉันอยากลองกินสปันจ์เค้กนั่นจัง โอเค ฉันจะไปซื้อมาให้นะ เหมยหลิงวิ่งไปมาอย่างตื่นเต้นรอบๆถนนที่อยู่หน้าวัด ฉันดีใจที่ได้เห็นเธอสนุก แต่เธอเป็นแขกของโซริว เขาควรจะได้ใช้เวลาอยู่กับเธอให้มากกว่านี้ ในทางกลับกัน เขากลับให้ฉันคอยดูแลเหมยหลิงและคอยเฝ้าดูเราอยู่ห่างๆ นี่จ้ะ ขอบใจนะ ฉันส่งสปันจ์เค้กให้ก่อนที่เธอจะกัดเข้าไปคำโต อืม มีครีมอยู่ข้างในด้วย บางอันมีไส้ถั่วแดงด้วยนะ หลังจากที่เธอกินสปันจ์เค้กจนหมด เธอก็จ้องหน้าของฉัน ยังไม่อิ่มหรอ ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันแค่คิดว่านี่คงจะเป็นวิธีที่เด็กสาวธรรมดาเขามาเที่ยวด้วยกันสินะ คะ ฉันไม่เคยไปช้อปปิ้งหรือกินอะไรแบบนี้กับคนอื่นมาก่อนเลยนะ ฉันเดาว่าเธอกับคนอื่นๆก็คงทำแบบนี้กันตลอด อืม ฉันเคยมาที่นี่หลังเลิกเรียนบ่อยๆ ทุกคนที่นี่ดูมีอิสระ ฉันอิจฉาจัง เหมยหลิง อะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เธอไม่สบายใจเลย ฉันแค่คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ มันเป็นยังไงหรอ การเป็นลูกสาวของหัวหน้ามาเฟียน่ะ ฉันได้รับการดูแลเป็นพิเศษไม่ว่าจะไปที่ไหน รอบตัวฉันมีแต่ผู้ชายหน้าตาน่ากลัวอยู่ตลอดเวลา อย่างโซริวน่ะ นี่ เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก <laughs> ไม่ต้องกลัวไปหรอก เธอมองไปทางโซริวแล้วแลบลิ้นแหย่เขา ถึงเธอจะหัวเราะแต่เธอกลับดูเศร้าๆ ฉันมั่นใจว่าการที่เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้ามาเฟียทำให้ทุกคนปฏิบัติกับเธอเหมือนเธอเป็นคนสำคัญ ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะทำให้เธอรู้สึกยังไง ฉันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกเพื่อนหรือแฟน แต่ฉันก็ชินแล้วล่ะ นายก็เหมือนกันใช่ไหม โซริว อะไรนะ เหมยหลิงตะโกนเรียกโซริวที่กำลังเฝ้าดูเราอยู่ไกลๆ คนทั่วไปก็กลัวนาย ศัตรูก็เกลียดนาย นายอาจจะมีเพื่อนมากมาย แต่นายเคยตกหลุมรักใครสักคนไหม นายคิดว่านายจะได้เจอคนคนนั้นไหม เธอไม่ควรที่จะมีความหวังนะ เย็นชาจัง แต่โซริวเองก็โตมาในโลกของมาเฟียเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เขาเป็นมาตลอด เขายอมทิ้งความสุขที่เรียบง่ายมาตั้งแต่แรก นั่นฟังดูน่าเศร้า ฉันมองเขาโดยไม่พูดอะไร ขอตัวเดี๋ยว เขาเดินออกห่างจากพวกเราเพื่อรับโทรศัพท์ นี่ซูซูเมะ เราแอบหนีกันไหม เอ๊ะ หนีเหรอ มาเถอะ กรี๊ด เหมยหลิง เหมยหลิงคว้าแขนของฉันไว้แล้วเริ่มวิ่งไปบนถนนที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน <sighs> ไม่มีทางที่เขาจะตามทันหรอก เธอลากฉันเข้ามาในซอยเปลี่ยวที่อยู่ทางด้านหลังและยิ้มอย่างซุกซน ก็จริง แต่ว่า นี่ไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะ เธอนี่ขี้กลัวจริงๆ เราก็แค่แกล้งเล่นนิดหน่อยเอง เธอจะทำอะไรน่ะ เหมยหลิง โซริวรายงานพ่อฉันทุกอย่างเลย น่ารำคาญจะตาย แล้วทำแบบนี้เธอจะไม่เป็นอะไรหรอ ไม่ต้องห่วง ถึงมีปัญหาฉันก็ไม่สนหรอก ฉันสัญญาว่าถ้าเธอถูกด่าฉันก็จะปกป้องเธอเอง เพราะอย่างนั้นขอให้ฉันเป็นอิสระสักวันเถอะ เป็นอิสระ ฉันเข้าใจ เวลาเดียวที่เธอจะเดินไปมาได้อย่างอิสระคือเวลาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ ฉันก็อยากจะอยู่กับเธอ แต่พอนึกถึงว่าโซริวกำลังตามหาเราอยู่ อืม โอ๊ย เลิกห่วงได้แล้ว ฉันอยากนั่งรถลาก เรากำลังดูคู่มือท่องเที่ยวของเหมยหลิง ทันใดนั้นเอง เงาดำๆก็ค่อยๆปกคลุมพวกเรา
เธอคือเหมยหลิงหลี่ใช่ไหม หุบปากแล้วไปกับพวกเรา
คนพวกนี้เป็นใครกันน่ะ ดูอันตรายจัง
คนไหนคือเหมยหลิง ก็ต้องเป็นคนที่ใส่กี่เพ้าอยู่แล้วเจ้าโง่
ไม่ ออกไปนะ อย่าแตะต้องฉัน เหมยหลิง ฉันกระโดดเข้าขวางหน้าเหมยหลิงเพื่อไม่ให้พวกเขาพาเธอไป แต่แล้ว
ยายนี่น่ารำคาญจริง อยากเจ็บตัวใช่ไหม ฮะ
ผู้ชายคนนั้นกำมือของเขายกขึ้น ฉันหลับตาปี๋ เขาจะต่อยฉัน
ถ้าขยับแม้แต่นิดเดียว ฉันยิงแน่
อะ โซริว โซริวยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ฉันได้ยินเสียงคล้ายโลหะดังกริ๊กของปืน
แกทำงานให้ใคร ทำไมถึงตามเหมยหลิง มันมีบอดี้การ์ดว่ะ ชิ ไปกันเถอะ เฮ้ย
โซริวรีบวิ่งตามพวกเขาไป แต่เขาหยุดทันทีที่เห็นฉันทรุดลงกับพื้น
ก่อนอื่น ฉันต้องแน่ใจก่อนว่าพวกเธอจะปลอดภัย ฉันไม่อยากให้พวกมันกลับมาเล่นงานเธออีก
ฉันโล่งใจที่เขามาช่วยเราไว้ได้ทัน การท่องเที่ยวของเราจบลง เราจึงกลับมายังโรงแรม
โห เธอถูกลอบทำร้ายกลางเมืองเนี่ยนะ ฟังดูแย่มากเลย แล้วเหมยหลิงล่ะ
เธอเหนื่อยก็เลยหลับอยู่นะคะ
ถ้าเธอเข้าไปพัวพันกับพวกมาเฟีย ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ฉันก็ยังแปลกใจอยู่ดีที่โซริวปกป้องผู้หญิงคนนี้น่ะ
ปกป้องเหรอ ฟังดูเหมือนทำตามข้อตกลงมากกว่า โซริวกำลังคุยอยู่กับคุณพ่อของเหมยหลิง หัวหน้ากลุ่มเบลคริกเก็ตผ่านทางวิดีโอโฟน
ผมเสียใจจริงๆที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในขณะที่ผมเป็นคนจับตาดูอยู่ ไม่หรอก ถึงแม้เราจะเป็นกลุ่มขนาดกลาง แต่ฉันก็มีศัตรูอยู่เยอะ เห็นได้ชัดว่าพวกมันรู้แล้วว่าเหมยหลิงไม่ได้อยู่กับฉัน แต่อยู่ที่ญี่ปุ่น ผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกเจ้าถิ่น ผมมั่นใจว่ามาเฟียญี่ปุ่นคงไม่พอใจเรื่องที่คุณจะขยายองค์กรมาที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่นัก อืม คงจะดีที่สุดถ้าเหมยหลิงกลับมาที่ฮ่องกง แต่ตอนนี้การสร้างเส้นสายกับญี่ปุ่นเพื่ออนาคตของเบลคริกเก็ตก็เป็นเรื่องสำคัญ ญี่ปุ่นอาจจะไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังคงเป็นกำลังขับเคลื่อนของเอเชีย ฉันอยากให้เธอหาคู่ครองในญี่ปุ่นแล้วกลับมาฮ่องกงพร้อมเขา
โซริวเงยหน้าขึ้นก่อนจะพูดอย่างนิ่งๆว่า
ผมรับรองว่าเหมยหลิงจะต้องหาสามีที่เหมาะสมที่นี่ได้อย่างแน่นอน แต่ฉันเองก็อยากจะแน่ใจว่าเหมยหลิงจะไม่เป็นอันตราย โปรดเชื่อมั่นได้เลยว่าผมจะปกป้องดูแลเหมยหลิง และผมจะตามล่าคนที่พยายามทำร้ายเธอ แล้วจัดการกับพวกมันอย่างถาวร
รอยยิ้มโหดร้ายที่ทำให้ฉันถึงกับเสียวสันหลังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของโซริว น่ะ น่ากลัวจัง
นายจะทำได้ยังไง ในเมื่อนายไม่รู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ผมจะใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นเหยื่อล่อ
ผู้หญิงคนไหน เอ๊ะ ฉ-ฉันเหรอ เดี๋ยวนะคะ ฉันเป็นเหยื่อล่อไม่ได้หรอก ฉันไม่เหมือนเหมยหลิงเลยสักนิด หลังจากที่โซริววางสายจากไซมอน เขาก็สั่งให้ฉันปลอมตัวเป็นเหมยหลิง
เป็นแผนที่เฉียบมาก โซริว จำที่โอตะบอกว่าสองคนนี้เหมือนกันได้ไหม พวกเธอสูงเท่ากันด้วย แต่นายไม่เห็นด้วย เท่าที่ฉันจำได้น่ะนะ ไม่เห็นด้วยเอามากๆเลยล่ะ
ใช่ๆ แล้วฉันก็พูดภาษาจีนไม่ได้ด้วย
เธอไม่จำเป็นต้องพูดภาษาจีนที่ญี่ปุ่น
แต่ว่า
เธออยากโดนจับไปขายอีกทีเหรอ ถ้าไม่ก็ต้องทำงานให้คุ้มกับเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ที่ฉันหมดไปกับเธอซะ เฮ้ย
ฉันต้องปลอมตัวเป็นเหมยหลิง แต่ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
เริ่มจากการที่เธอต้องมาอยู่กับฉันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเราก็จะล่อศัตรูออกมาแล้วจับมัน
อะไรนะ เราจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมคุณถึงไม่จัดการดูตัวให้เธอที่เพนท์เฮาส์นี่ล่ะคะ
เพราะถ้าฉันกำจัดศัตรูได้ เบลคริกเก็ตจะติดหนี้ฉันน่ะสิ
ถ้างั้นคุณก็ทำเรื่องนี้เพราะผลประโยชน์ของตัวเองอะ ฉันเผลอพูดในสิ่งที่คิดออกไปโดยไม่ตั้งใจก่อนจะรีบปิดปากของตัวเอง
ถ้าทุกอย่างไปด้วยสวย ฉันจะปล่อยเธอไปเป็นๆ ฟังดูเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีใช่ไหมล่ะ
ถ้าทุกอย่างไปได้สวย แต่ แต่ว่าถ้าไม่ล่ะคะ
ใจเย็น ถ้าอย่างนั้นเธอก็แค่ตายแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกยังไงล่ะ
ต ตาย ผู้ชายคนนี้ไม่เห็นค่าของชีวิตฉันเลยหรือยังไง